แดงตัวมื้อนี้
หลายอยู่อ้าย
หลายอยู่บ่เออน้องน้องต้องถามว่าได้หลายเติบอยู่ต้องถามน้องก่อนพี่น้องครับเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยไปหมดเลยพี่น้องนี่เนาะไปเข้าไปเบิ่งสวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับสู่ตลาดนัดโคกระบือส้มปล่อยใช่ล่ะ
อู้เอาเงินอยู่ค่ารถอยู่ไฟแดง
เข้าบ่ได้
บ่บ่บ่ทันได้มาง่าย
พ่อใหญ่แล้วเข้าไปเลย
ยาวเหยียดเลย
โอ้ยติดยาวเลยบ่
แม่นเมษามันเดือนสุดท้ายเด้
นี่ หลังจากนี้สิ
หลังจากนั้นบ่มีงัวขายเด้บาดนี้
เอาคือว่า
เพอเขาเซาขายเด้เขาใช้หนี้หมดแล้ว
แม่นบ่
แม่น
เอาเว้ามา
อ้าวหลังจากมีนาไปเขาก็เซาใช้เซาขายแล้วบาด
หลัง เซาขายแม่นบ่
แม่น
งัวสิขาดราคาสิขึ้นเนาะ
แม่น
เออเอาฟังฟังเด้อฟังเด้อ
ปลานี่มันเหมิดหมดก็เหมิด
บ่เขาใช้หนี้หมดแล้ว
เขาก็ใช้นี่เหมิดงัวก็เหมิด
เท่าใดครับผม
เจ้าของมันไม่ใส่
เออเอา
เจ้าที่หาซื้อบ่ได้
เท่าไหร่พอเนี่ย
ฮะ
ไล่ไปไหนพอแม่ลูกอ่ะ
ลูกขายแล้วไม่ใช่แม่
โอ้แม่มันสิเอาเท่าไหร่แม่มันตุ่มเนาะ
แม่อยากกินแม่
อันเนื้อเนาะ
ขายข้าวขุน
หลายปานใดพอ
หาพันหาหมื่น
โอ้หมื่นห้าพันห้าเอา
เจ้าของรถ อาสี่สอง อาหนึ่งศูนย์เด้อ อาสี่สองสามหนึ่งครับ อ่านี่นี่สองคันครับรถเพิ่นนะครับรถ
รถไอ้ร้านน้อย <laughs> เขาบ่ทันได้อยู่ถ้าพ่อใหญ่เขามาสนามก่อนหลายพี่น้องเอ้าเจ็ดโมง
สองคันนี่ขยับไปแล้ว
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
อีแดงแดง
ดึงดึงดึงมาดึงมาดึงดึงมาดึงมาเร็วเจ้าดึงออกมาก่อนเดี๋ยวขอขอตั้งกล้องอยู่
ดึงมาได้มันหลายตัวยัง
โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อ
เราถ่ายเราถ่ายผู้สามเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโอ้อันตรายอันตรายเนาะเดี๋ยวนะไปไปใส่เลยใส่ล่ะเออนี่ของแท้ตัวแดงนะโอ้ผู้สาวงามมาอยู่ในดงดงของดงกล้วยเนาะ
ครับ
เออผู้สาวงามอยู่ดงกล้วยพี่น้องเห็นบ่ดึงออกมาดีต่ออ้อเฉลี่ยออกไป นี่พี่น้องครับไผสิบอกว่าให้โชคดีทายผมเห็นผมทายหมดล่ะเอาสิเบิ่งเบิ่งก็เรื่องพี่น้องเนี่ยเอางามตัวนี้งามพี่น้องครับผู้สาวงามอยู่ในดงกล้วยนะบ้านบักฮานี่สิกุ้มเซิงอยู่เนาะ <laughs> บักฮานี่สิกุ้มเซิงพุ่นน่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทายอ่ะเท่าไหร่เท่านี้
ผมมองสองเจ็ดนะครับ
เศร้าเจ็ดเนาะ
ครับ
สูงเมตรสี่สิบห้ากว่าบวกบวกเด้อแข้งขาหน้าสาวที่จักปีเลย
ว่าอันประมาณปีกว่านี่ครับสองปีนี่
กำลังดีเลยกำลังคือเศร้าเจ็ดห้องให้ต่อเนาะเอาเลขมาเลขมาเลขมา
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหกโทรมาพี่น้องครับง่วงอยู่สนาม
ครับ งัวอยู่
อยู่ไส
อุบลครับ
อุบลเนาะปึ๊บจบแล้วนี่นี่คือนี่คือเฟส
ครับ
อ่านประคาเลยเอามึงดมมึงดมครับง้อผู้ใด
<laughs> บ่จักครับ สายดม
งัว สายดมเลยพี่น้องนะ
แม่จักบาทเลยสองหกครับ
โอ้หน่อยหน่อยสองหก
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นเหรอ
สามหมื่นขายไหมสามหมื่น
สามหมื่นขายคนไทยคนไทยคนเวียดบุกขาย
สามหมื่น
คนเวียด
สามหมื่นสามหมื่น
โอ้ยสองหมื่นได้
สามหมื่นสามหมื่น
สองหมื่น
สามหมื่น
สองหมื่น
โอ้มันต่อขักเว้ยไป
ครับ
เจอเฮ้าไปแล้วเฮ้าพี่น้องเศร้าเจ็ดนะพี่น้องผมต่อให้บอกเวียดสามหมื่นนะหมอ <laughs> เอ้าเขาต้องเขาต้องฉลาดกับมันนะเอาอะไรหาอะไรเท่าไหร่งงงโตบ่
บ่แต่จุ้ยงัวเจ้าอยู่บ่บักเถิกบ่แม่นครับ
เออมันมันต่ออยู่โอ้ยไอ้เขาแล้วเนี่ยหนีก่อน <laughs> เขาแล้วเนี่ยเขาเขาอย่าเขาถึง
แน่ๆให้เขาใกล้
อย่าไปไกลเด้ออันตรายเขาแล้วมันสิเนี่ยตาตานี่คือคืองัวที่ว่าบ่รับแขกพี่น้องครับเป็นแนวนี้ของพ่อบ่ของพ่อบ่ขายอะไรไปไหน
สองหมื่นสี่พันห้า
มันต่ำบ่เฮ้ย
บ่ครับ
<laughs>
สี่พันห้าโมโหกันเดี๋ยวถามถามถามก่อน
เบิ่งว่ามัน
ไอ้เจ้าบาท
มันสิต่อเท่าไหร่เอ้าบ่ปล่อยปล่อยมันต่อกัน
ฮะ
ตัวให้มันต่อกันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสองหมื่นสี่พันห้าพูดนะเคลียร์ได้ของแท้ของแท้
ตอนแหลม
โอ้ยถือถืออยู่ ถืออยู่ร้อยเอ็ดเรามั่วแบบนี้ ให้ไว้เด้อพี่น้องเจ้าเอาเป็นเนื้อมันได้อยู่
เขาเขาขุนนะดิ
เออเอาขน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 
เบิ่งเบิ่ง
ทีมงานเนี่ย
เบิ่งขี่อะ
ทีมงานเฮาน่ะ เอาพี่น้องครับสองหมื่นสองหมื่นกอนี่งัวซ้ำนี่พี่น้องครับไปไป อย่าลืมเด้อเดี๋ยวสิลงให้เดี๋ยว ให้มันได้ถึงเวลามันเดี๋ยวผมผมจะตัดตัดตัดเขาตัดเขา YouTube เลย เอาพี่น้องครับ
บ่ได้น้อยเด้องัวตัวนี้
ใช่ล่ะ มาเถียงยังไงเนี่ย โอ้ อย่างบ่มีผู้ใดมานั่งโอ้ยเขาหาพ่อพันธุ์เด้อ พ่อพันธุ์ ตัวนี้ เขาบักเตยบ่วะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ ของเตยบ่ โอ้ เอาอุ้ยเตะเตะเตะ เต้ยเต้ยเต้ย บ่แม่นเด้อเอาบ่แม่นเด้อ เอา โคมแม่ลูกหลายไปไหนล่ะ
หมื่นสี่หมื่นสี่
แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้เนาะ ซื้อแม่แถมลูกหมื่นสี่ มองหมื่นนึงขายบ่ หมื่นเดียวขายบ่
บ่
บ่ขายเนาะ เออหมื่นสี่ขาดทุนเนาะหมื่นสี่
ขาดทุนขาดทุน
พี่น้องที่เบิ่ง ผมผมอีกช่องหนึ่งผมผมไล่ไปเลยอยู่
โอ้ยเบิ่งประจำอยู่ประจำ
หมื่นสี่เด้อใส่เลขมา
บ่มีเลข
บ่มีเลขเนาะมาเอาอยู่สปอยหน่อยพี่น้องครับ บักตัวนี้เด้อง้อ
จังได๋ของไผอยู่บ่ฮู้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาถามเดี๋ยวเซ็ตเซ็ตเปลี่ยนราคาบ่ทันได้กันนะหูอยู่ เห็นช่องพอเนาะ
เห็น
เห็นช่องเนาะโชคดีเนาะ กันบอกกันจาดีบ่
ดีดีอยู่ดี
เป็นกลางเด้ เป็นกลางนะเป็นกลางเป็นกลางบ่ได้เข้าข้าง
ก็ใส่ได้ บ่แม่นแม่ลูกเลยลุง
เอา ก็มี เอฟ ซี ฮัก ยังล่ะยาย เฮ้
ฮะ
หายังล่ะพ่อ
เอามาขายงัวนี่
ใส่ละงัวอยู่ไส
นี่นี่
ใส่งัวพ่อเจ้าอยู่ไส ใส่งัวพ่ออยู่ไส
นี่สามตัว
สามตัวบ่อ้าพ่อสิขายจังไดเอา บัก
รายละสี่พันรายละสองหมื่นสี่
ตัวละสองหมื่นสี่
เออห้อง
ห้องไว้ซื้อเนาะ อีดำก็แม่นบ่
แม่น
อีนี่ก็แม่นบ่ เขาให้ตัวไหนตัวนี้เอ้า
ไอ้ตัวละยี่สิบห้าร้อย
เขาให้ตัวละสอง สองหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ
พ่อเจ้าสองพันห้าไอ้ ยี่สิบห้าเห็นบ่
เอาสามพันหา
สองหมื่นสามพันห้ามันขาดขาดขาด
สามพันเอาสามพัน
ฮะ
เอาจะตัวละสามพัน
เอาตัวละสามพันเนาะเอาพี่น้องมีสามตัวเด้อ เอา จะมีเลขโทรศัพท์บ่เดี๋ยวสิขายให้มันนี่ เอ้าพี่น้องครับงัวตัวละตัวละสองหมื่นสองหมื่นสามเนาะมีสามตัวพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อเอาผมไทยพี่น้องเบิ่งเด้อพอเหล็กโทรศัพท์มาเร็วเอาเหล็กมาเร็ว
ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดเก้าสี่เก้าสี่ศูนย์
ศูนย์ เอาไหม
ศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดเก้าสี่เก้าสี่ศูนย์
ครับตัวละสองหมื่นสามบ่
แถวตัวของตัวสองหมื่นสี่แถวตัวก็สองหมื่นสาม
<laughs> เอ๊ผมถามเจ้าเดี๋ยวผมผมหูเด้อตัวละเอ้าโทรมาพี่น้องครับงัวอยู่ในสนามโทรตามตอนนี้เดี๋ยวจะลงให้ตอนนี้มันมันลั่นอยู่อีกช่องหนึ่งอยู่ไป
หนีก็ยิงไง
มียังล่ะ
โอ้ยไอ้ข่อยงาขายง้อแพงนี่ข่อยตีอยู่นี่
ใส่
นี่
ใส่
แกที่แตกยังไงเนี่ยเพราะว่าเอาเท่าไรเอาเท่าไรไอ้
งัวแพงบ่
เอาสองพันบ่ได้บ่ไอ้ให้น้องให้นุ่งไปบ่ได้บ่สองพันน้องเลี้ยงเบียร์อีกลังหนึ่งเอาบ่
โอ้ เอาอีกแล้วเนาะ
กล้ากับน้องบ่
เมียบ่ได้แล้วคนใหญ่ขันกินเบียร์เพิ่นลังหนึงว่าน่ะ
เอาบ่ เออน้องให้สองพันกับเบียร์ลังหนึ่งเอาบ่เอาบ่
เจ้าของเคียงมาเองเด้นี่ใหญ่เจ้าของเคียงมาเองเด้เนี่ย
เอาบ่ถือว่าก็ใช่เลยนี่
ใส่ใส่ มาคู่เราพอนั่นเลยเท่าไหร่งัวใช่เท่าไหร่
เออ นี่ตัวนี้ที่นี่ที่ซื้อน้ำไม้เจ้าของซื้อได้นี่
งัวตัวนี้วะ
แม่นแม่นบ่พูดหรอก
น้องบ่คู่เลยดิ
ซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่เอ้า
เราอยากช่วยเจ้าซื่อ
เออใส่เพิ่นสองหมื่นสองเลยนี่งัวนี่
โอ้
บ่สันก็บ่ดีดอกลูกๆรีบๆคือเจ้าของนี่ล่ะ
ต่อไปย่างบ่บ่ได้เรื่องได้เล่าเลยพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้งัวงามบ่มาเลยพี่น้องวัวงามไม่มา
บอกว่าเลย
วัวงามบ่มาเลยพี่น้องแม่นบ่พอวัวงามไม่มาวันนี้ถามพอเรามีแต่งัวเนื้ออย่างเดียวเลยใส่ละงัวพอใส่
เออนั่นงัวงามเด้ขายเขาสามหมื่นกว่าโอ้ยอีแม่บอก
ตัวใด ขายขาดทุนหรือกำไร
เอาไรแล้วเนาะ
กำไรเท่าไหร่ถามก่อนโอ้ยอย่ามาหาตัวลูกเด้อเท่าตัวลูกจะบาปเด้
บ่ตัวดอก
กำไรเท่าไหร่
อะไรสองพัน
<laughs> อ้าวผมถามสิเด้อพี่น้องอ้าวพอเอ้ยฮอดไสล่ะฮอดไสล่ะฮอดไสล่ะ
นี่แม่ลูกแม่สาว
พอพอเทียบ แม่สาวเด้อเอาพอเทียบเด้อเอาพี่น้องเด้อเตรียมปากกาดินสอจด <laughs> พอเทียบนี่เอาไปเปิดเปิดเปิดมาไล่ไปได้พอ
หมื่นแปดพันแม่ลูก
สิบแปดเนาะอ่านมบักใหญ่เลยพี่น้องครับลูกผู้
เรียบรู้แม่
ลูกผู้หมื่นแปดพันแม่อ่างบักใหญ่พี่น้องครับแม่เป็นงวดเฟียมใหญ่พี่น้องครับหมื่นแปดพันเด้อมีตัวเดียวที่นี่บ่
นี่นี่พ่อแม่สาวสามโต
เอาแม่สาวเอาใส่เหลี่ยมก่อนใส่เหลี่ยมก่อน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งโทรมาง่วงอยู่สนามตอนนี้พี่น้องครับต้นนี้เท่าไรพอ
หมื่นสอง
หมื่นสองหนึ่งหมื่นสองพันบาทเอาพี่น้อง แม่สาวสูงเมตรยี่สิบกว่าๆไทย หมื่นสองใส่อีกตัวไหน ตัวนี้เท่าไหร่อีเท่าเนี่ย ฮะ หมื่นสามพันห้า เอา ครับผมครับผม เดี๋ยวจะลงผม ผมลั่นลั่นใส่อีก
แม่นั่นหมื่นหมื่นพันแม่สาวเด้อหมื่นพัน
ใส่เหรอ
นี่นี่
อีสาวนี่เท่าไหร่ก็
ตัวนี้หมื่นสอง
หมื่นสองอีนั่นหมื่นพันเด้อ
ตัวนั้นหมื่นพัน
เอา งัวพอเทียบเด้อพอเทียบสวนฝ้ายพัฒนาเราทั้งงัวงามมาขายพี่น้องรับประกันทุกอย่าง โอ้ บาดน้ำลังเงาขาโบด
นอนหมื่นนี่บ่
ห่วย
วาย
ต่ออยู่
บ่หอดหมื่นดอก
พี่น้องครับเบิ่งแล้วกันเด้อ ดูกันยาวๆ ได้ขายป่ะพ่อ เออได้ขายอยู่ โอ้ตัวนี้งามเด้อของผู้ใดเนาะเดี๋ยว ผมผมสิอยู่ทางทิศตะวันตก ซื้อตัวใด โอ้ตัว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 ทองบ่
ต้นขายต้นขายแล้วขายไปแล้ว
ฮะ ตัวใด
นี่ยังอยู่
เอ้ยตัวนี้เออถามว่าหลายไปตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นเปิดไว้สองหมื่น นี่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 
สาวน้อยนี่บ่
สาวหน่อยสาวหน่อย
โอ้ยแม่นบ่แม่นบ่
เมียเมียมันเมียมันเมียมันขายแล้วครับขายแล้ว
แม่มันขายไปแล้ว โอ้ย แจมจำจำ แจมจำพี่น้องครับแจมจำ แจมจำเปิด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 
สองหมื่น
เศร้าหนึ่งเนาะ เปิดไปเศร้าหนึ่งพี่น้องครับอ่าพี่น้องครับเบิ่งเด้อ แม่มัน เรียบร้อยเนาะ ปิดปิดเอาเรียกมาครับเนาะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดสี่
สองแปดสี่
หกสามหนึ่งสอง
หกสามหนึ่งสองงัวอายุจักปีวะเฮ้ย
ประมาณสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนแข้งขา เบิ่งเล็บเบิ่งขาแล้วพี่น้องครับ หน้าตารัวๆหัวหัวละลนแม่ขายลอยๆพี่น้องครับเบิ่ง จำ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  เปิดไว้เศร้าหนึ่งพี่น้องครับให้พี่น้องต่อสี่เหลี่ยมพื้นผ้า งัวนี่คือพัฒนาได้งัวแบบนี้คือ มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ สี่เหลี่ยมเนี่ยอ่ะ งัวเขาไปพัฒนาเป็นแม่พันธุ์ในบอก แม่พันธุ์ในบอก
ครับผมครับครับครับ
ได้ เดี๋ยวลงช่องเดี๋ยวจะลงให้เลยผมตอนนี้ผมไล่พี่น้องครับไอ้ดูในช่อง Facebook เด้อเดี๋ยวจะลงให้เลี้ยวเดี๋ยวจะไปนั่งแม่ไปแล้วเนาะแม่ไปไปไปไหน
แม่แม่ขายให้เขมร
โอ้
รถพ่อแม่
เท่าไหร่แม่มันสองสองหมื่นได้บ่
สามหมื่น
สามหมื่นกว่าบ่โอ้ลูกเอาสองหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวเขาลงให้ ไปฮะไล่สดอยู่นี่เขาเห็น มาซื้อชื่อวัวใช่ไหม
ครับ
เอาไหมล่ะ
ผมเอาตัวนู้น
โอ้เอาแล้วบ่
ครับเอาเลย
เออถามสักเสียพี่น้องครับผม ผมโชคดีเป็นช่องที่ว่า เป็นกลางในพี่น้องบ่ได้เข้าข้างผู้ใด ใครบอกว่าผมเข้าข้างผู้ใดบ่มีทางหรอกพี่น้องครับเขาบอกขายดีขึ้น อุ้ย โอ้เอาเงินมาให้เฮียมาให้ลูกไอ้เด้อพอเด้อไปเขามาลัง <laughs> โชคดีคนเห็นโชคดีโชคดีสมซื่อเนาะ ขายได้ทุกคนนะโรงเรียนเยี่ยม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 แจ่มใสนะ เห็นช่องโชคดีนี่เยี่ยมแจ่มแจ่มใสทุกคนพี่น้อง มีคนฮักก็มีคนด่าก็มีเด้
ธรรมดาของธรรมชาติ งัวอยู่ตลาดถือจนจะไปบอกเขาเนี่ย
เอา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 
บ้านเขาถือมัน
เอามามาที่ละมามาที่ละ
โอ้ย
ไล่สดอยู่นี่
งัวถือจดกันไปบอกเขาแต่ว่างัวแพงงัวขึ้นราคา
ผู้ใดว่าผมว่าแพง
โอ้ยพวก ผู้ซื้อว่างัวแพง
แต่ผู้ขายว่างัวถือ
จนจนหลักฐานเราเองเลย เราซื้องัวแพงแล้วมาขายงัวถูกแล้วเลยขาดทุนเออเพิ่นซื้องัวแพงมาเพิ่นมาขายงัวถูกเพิ่นเลยขาดทุน
ว่าอะไรย่างนี้จากหมู่นะ
อย่าอย่างที่ไรถามนี่ทาย
อีหยัง เป็นหยังอีก
<laughs> เป็นหยังอีก เราซื้องัวแพงมาแล้วมาขายงัวถูกเราก็เลยขายขาดทุนแล้ววะ
นี่มันสิดีขึ้นได้บัด
ฮะ
เออเขากำลังซอยอยู่
เอาไว้เอาไว้
เจ้าเห็น
แม่นบ่เอาไว้กันสั่ง
เห็นสู้วิทย์บ่สู้วิทย์บ่เขากำลังมาซอยอยู่ ซื้องัวไม่พอเท่าที่ล่ะ เงินหาหมื่นน่ะ
พอเฒ่าก็ใต้เบิดละ
แม่นบ่ อ้ายเรายิ้มอยู่เนี่ยเงินพ่อเฒ่าเด้อ
บ่ซื้อน้ำไฟแล้ว
เพิ่นเอางัวเพิ่นสมน่ะเลี้ยที่ลูกเลี้ยคือพ่อที่ลูก
<laughs> นี่พี่น้องครับผมผมโชคดีเป็นคนเดียวว่า ไผก็ตามเนี่ยบ่บ่มีผู้ใดมานั่งจองสิหรอกเจาะ คำว่าง้อขึ้นก็คือขึ้นขึ้นกลับบ้านเนาะขึ้นรถกลับบ้านเนาะ
มื้อนี้บ่
มื้อนี้มื้อมื้อนี้ได้เงินอยู่
ไปนี่ได้บ่หลาย
ได้จักบาทถามก่อน
ฮะ
ได้จักบาท
ได้เงิน สามพัน ก็คนสามคนครับเมียน้อยก็บ่มี
คันว่าได้เงิน สามพัน คักแล้วหากินเบียร์ดีกว่าเฮาไปพี่น้องครับย่างมาเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อผมสิถ่ายง้อเดี๋ยวไปถ่ายอีกมื้อนึงเดี๋ยวสิไปหาไอ้ทั้งทั้ง ไป เขา เวลา เวลาคุยกับคุยกับผมนี่พ่อ